ขุมทรัพย์พิมพิมประภาถูกเปิดค่าเทอมแท้จริงหลังนางเอกยื่นมือช่วยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ใครหลายคนชื่นชอบมากนั่นคือพิมพิมประภาตั้งประภาพรเกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครพี่น้องสองคนโดยทั้งนี้ก่อนหน้านี้สาวพิมเองได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตพร้อมทั้งเปิดเรื่องจริงที่มีหลายคนมองว่าเธอเป็นทายาทเศรษฐีพันล้านโดยเธอออกมาปฏิเสธพร้อมทั้งบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดพ่อของเธอเองเป็นเพียงพนักงานของบริษัทใหญ่ที่ไต่เต้าขึ้นไปทำงานในตำแหน่งใหญ่แค่นั้นเองโดยเป็นกระแสอยู่พักใหญ่กับความรวยของสาวพิมที่หลายๆคนยังคงสงสัยว่าเธอคนนี้ใช่คุณหนูพันล้านหรือไม่โดยคุณพ่อวิจิตรตั้งประภาพรซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องพิมมีตำแหน่งเป็นถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกโคมัสุเชลจำกัดซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรกลจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งณปัจจุบันมีศูนย์บริการและศูนย์บริการสาขารวม ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศพร้อมด้วยทีมบริการแบบ mobile service หนึ่งร้อยสามสิบ ทีมและมีช่างที่มากประสบการณ์กว่า สองร้อย คนนอกจากนี้บริษัทบางกอกโคมัสุเชลจำกัดได้เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการหลังการขายให้ดีกว่าเดิมโดยมีการพัฒนาศูนย์บริการสาขาจำนวน สิบ สาขาให้กลายเป็นศูนย์บริการหลักซึ่งพร้อมบริการลูกค้าทั่วประเทศแล้วซึ่งเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาอย่างไรก็ดีเธอได้บอกว่าเพื่อนๆก็ส่งมาในกลุ่มเรื่องนี้พิมพ์ค่อนข้างงงมากจริงๆพิมพ์ก็เคยอธิบายไว้ในช่อง YouTube ของตัวเองว่าเราไม่ได้รวยขนาดนั้นจริงๆพ่อหนูเป็นแค่ลูกจ้างบริษัทพิมพ์ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นเจ้าของถึงแม้พิมพ์จะเคยอธิบายไปแล้วแต่พิมพ์ก็ยังเห็นข่าวอยู่เลยไม่อยากให้คนเข้าใจผิดและกลัวคนไม่จ้างหัวเราะคนอาจจะคิดว่าเรารวยอยู่แล้วลูกค้าไปให้โอกาสคนอื่นที่ลำบากกว่าหนูขอบคุณมากนะคะที่มองเป็นอย่างนั้นแต่ไม่อยากเป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็นพิมพ์เองก็เคยมีปัญหาที่ไม่มีตังจ่ายค่าเทอมตอนอยู่มหาวิทยาลัยไม่อยากให้คนมองว่าเป็นพิมพ์อะไรก็ง่ายรวยลูกคุณหนูมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยทั้งนี้เรื่องค่าเทอมของสาวพิมพ์เองนั้นเธอเคยพูดถึงนางเอกสาวคนดังที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเธอซึ่งบอกว่าพี่เชียร์ที่คำพรให้ยืมตังเล่นละครกับเขาเป็นคนที่มีบุญคุณกับพิมพ์มากเพราะเวลาเล่นละครนักแสดงจะได้ตังหลังจากที่ละครออนไปแล้วเท่านั้นช่วงที่ถ่ายทำจึงไม่มีรายได้เขาดันเป็นพี่ที่รับรู้เรื่องนี้ไม่ได้เป็นหลักที่เยอะแต่สำหรับเราที่ไม่มีวันนั้นคือทำให้เราเรียนจบพอมีก็คืนเลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอแต่เขาพิมพ์รักพี่เขามากเลยแต่เราแบบไม่จำเป็นต้องไปเล่าให้ใครฟังเป็นคนที่ยืมตังใครเลยแต่เราอยู่ในจุดที่ได้รับความช่วยเหลือโดยหลายคนอยากจะทราบว่าค่าเทอมของสาวพิมพ์นั้นแพงขนาดไหน ต้องบอกเลยว่าประวัติการศึกษาเธอไม่ธรรมดาเลย เพราะเธอเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจาก Hillfield International School และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจาก Bosco International School ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือเทียบเท่าระดับอุดมศึกษา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการออกแบบนิเทศศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ หรือ Communication Design คอม โดยจากค่าเทอมที่ทางทีมข่าวไปหามานั้น พบว่าค่าเทอมมหาลัยมีราคาสูงมาก โดยมีค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน บาทต่อเทอม ทั้งนี้ยังมีค่าเรียนซัมเมอร์อีก สี่หมื่นห้าพัน บาทที่ถูกบังคับให้เรียนตอนปี สาม โดยหากคำนวณแล้วนั้น ตลอดระยะเวลาที่เรียน สี่ ปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน บาทเลยทีเดียว